<coughs> จิตใจก็ย่อมเป็นบุญ ใจเฮาย่อมเป็นกุศลเกิดขึ้นแล้ว ถึงเฮาจะบ่ได้ภาวนาพุทโธ แต่ว่าเฮามีขันติ มีความอดทน เฮาก็เป็นบุญแล้ว น้อยนักน้อยหนา เฮาจะได้มาเฮ็ดแบบนี้ มาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดความประเสริฐให้เกิดขึ้นกับเจ้าของ พระพุทธเจ้าบอกว่าสุดท้ายปลายทางชีวิตของเฮาก็เปรียบเหมือนเทียนนี่ล่ะ ไต้ไปเรื่อยๆ ไต้ไปเรื่อยๆ เทียนไขเบิดเดี๋ยวมันก็มอด ชีวิตเฮาคือกัน เกิดขึ้นมาแล้วก็ไหลเข้าไปสู่ความตาย เกิดมาชีวิตเฮาไหลเข้าไปสู่ความตายซุมื้อซุมื้อ พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่ามองชีวิตเป็นของประมาท อย่ามองชีวิตเป็นของม่วน อย่ามองชีวิตเป็นของซื่น จักมื้อหนึ่งชีวิตเฮาก็ต้องไหลเข้าไปสู่ความเจ็บ ความแก่ ความตายเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าว่าให้มองโลก ให้มองเห็นแบบนี้ อย่าพากันประมาท อย่าพากันใช้ชีวิตมีแต่ม่วน ให้พากันเอาบุญเอากุศลให้ เพราะว่าหยังว่าติ สุดท้ายปลายทางแล้ว สิ่งที่ติดตามตัวเฮามีแต่ เพิ่นบอกว่าผู้ใดเฮ็ดดีก็ย่อมได้ดี ผู้ใดเฮ็ดชั่วก็ย่อมได้ชั่ว ย่อมมีบุญ ย่อมมีกุศลติดตามไป นั่นคือสิ่งที่ประเสริฐ เฮามามื้อนี้ มาพากันเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้เกิดกับหัวจิตหัวใจเจ้าของให้หลายที่สุด เท่าที่เจ้าของสิเฮ็ดได้ เพราะว่าหยังว่าติ โอกาสน้อยนักน้อยหนาเด้ คนที่ได้มาอยู่แบบเฮา บางคนอยากมาก็บ่ได้มา เฮาเนี่ยอยากมาแล้วเฮาได้มา เมื่อได้มาแล้วเฮ็ดจะให้มันได้ นั่งสมาธิให้มันได้ เดินจงกรมให้มันได้ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเฮ็ดให้มันได้ ให้มันได้นั่งสมาธิ ให้มันได้เดินจงกรม หาโอกาสให้กับเจ้าของ หาความสงบให้กับหัวจิตหัวใจเจ้าของ นั่นเป็นบุญ เป็นอานิสงส์แล้ว จากเฮือนจากซาน จากบ้านจากซอง จากพ่อจากแม่ จากลูกจากผัว จากเฮือนจากซาน จากลูกจากเต้ามาแล้ว เฮ็ดให้มันได้ ให้มันได้กับเจ้าของ ให้มันได้กับผู้อื่น เฮาเมื่อยขึ้นมาพอแฮงแล้ว เฮามาเฮ็ดจิตใจมันสงบ ให้บุญมันเกิด ให้บุญมันเกิด บุญมันเกิดแล้ว บุญมีหน้าที่เฮ็ดหยัง บุญมีหน้าที่เฮ็ดให้เฮามีความสุข อันใดที่มีความสุขเฮาก็สิได้ บางคนปรารถนาให้มีชีวิตการงานครอบครัวที่ดีก็ได้ ได้ดังความมุ่งมาดปรารถนา เพราะว่าเฮามีบุญ บางคนเฮ็ดหยังก็ล้มก็เหลวบ่สมหวัง เพราะว่าหยัง เขาบ่มีบุญ บุญนี่คือส่วนสำคัญเฮ็ดให้เฮามีชีวิตมีความสุข นั่นแหละคือส่วนสำคัญ ฉะนั้นแล้ว อันใดที่จะเฮ็ดให้มันเป็นบุญเป็นกุศลได้ ให้ทานเป็นบุญ รักษาศีลเป็นบุญ ภาวนาเป็นบุญ อันใดที่เฮาเฮ็ดได้มื้อนี้ ทานเฮาก็ขนกับข้าวกับน้ำขึ้นมาแล้ว จักมื้ออื่นเฮาก็ได้เตรียมตัวให้ทาน ศีลเนี่ยเฮาได้รักษาแล้ว เฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใด เฮาบ่ได้ลักเล็กขโมยน้อย เฮาบ่ได้ไปผิดลูกผิดเมีย เฮาบ่ได้ไปดื่มสุราเมรัย เฮาบ่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย เฮาเป็นศีลอยู่ในตัวของเฮาแล้ว มื้อนี้ศีลเฮาก็ได้รักษาแล้ว บัดนี้เฮามาภาวนา สวดมนต์ก็เป็นบุญ มาภาวนาให้ใจเจ้าของสงบ ให้ใจเจ้าของร่ม ให้ใจเจ้าของเย็นนะ เป็นบุญอันใหญ่ เป็นบุญอันประเสริฐ นั่นล่ะ เฮ็ดเอา ทำเอา ซ้ำเฮายังมีชีวิตอยู่ เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิตายมื้อใด เฮาฮู้แต่ตอนนี้เฮาเกิดมาแล้ว พระพุทธเจ้าว่าฮู้แล้ว แต่ว่าเกิดมาแล้วก็ต้องตาย การตายบ่แม่นสิ่งน่ากลัว การตายเป็นความจริงที่เฮาต้องเผชิญ ความตายบ่แม่นเรื่องน่ากลัวเด้ ความเป็นอยู่ต่างหากที่น่ากลัว เป็นหยังคือว่าความเป็นอยู่ที่น่ากลัว บ่น่ากลัวจั่งใด บางคนเฮ็ดชั่วก็ต้องไปตกนรก มันน่ากลัวเด้ ไปเบียดเบียนผู้อื่น ไปทำลายผู้อื่น ไปเบียดเบียนชีวิตเขา จักมื้อหนึ่งเฮาสุดท้ายเฮาก็ต้องตกนรก เห็นบ่ มีการเบียด มีการเบียน น่ากลัวเด้ การมีชีวิตอยู่ แต่ว่าความตายบ่แม่นน่ากลัว ความตายความจริงแล้วบ่แม่นเรื่องน่ากลัว ความตายคือความจริงที่เฮาต้องเผชิญ บ่ได้น่ากลัวเด้ อิหยังตาย ดินก็กลายเป็นดิน น้ำก็เป็นน้ำ ลมก็เป็นลม ไฟก็เป็นไฟ ใจเฮามันก็ยังเป็นใจดวงเก่าคือเก่า จึงพาเฮาไปเวียนว่ายตายเกิด เห็นบ่ บ่มีหยังตายเลย ไม่มีอะไรตาย มีแต่เฮาน่ะย้านความตาย จริงๆ แล้วเฮาบ่ได้ตาย ดินน้ำไฟลมมันก็ไปเป็นดินเป็นน้ำไฟลม จิตที่เฮาสั่งสมคุณงามความดี สั่งสมความชั่วก็พาเฮาไปเวียนว่ายตายเกิด สร้างรูปสร้างนาม เห็นบ่ ไปเป็นเทวดาก็เฮานี่ล่ะ จิตใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง จิตใจอันเต็มไปด้วยบุญกุศลนี่ล่ะ ก็พาเฮาไปเป็นบุญเป็นกุศล เห็นบ่ ความจริงแล้วบ่มีหยังน่ากลัวเลย ฉะนั้นแล้ว ความตายคือสิ่งที่เฮาต้องเผชิญ บุญกุศลคือสิ่งที่เฮาต้องทำ ทำเพื่อหยัง เพื่อให้เจ้าของไปอยู่ในภพภูมิที่ดี เพื่อให้เจ้าของประสบแต่สิ่งที่ดี ส่วนบุคคลใดอยากปฏิบัติขัดเกลาเจ้าของเพื่อออกจากความสุข ความทุกข์ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความพอใจ ความบ่พอใจ นั่นก็ต้องฝึก นั่นก็ต้องอดทน นั่นก็ต้องขวนขวาย ใส่ความเพียรสูงยิ่งๆ ขึ้นไป บุคคลใดเห็นว่าชีวิตเจ้าของสติปัญญาบ่เฉลียวฉลาด สติปัญญาความเพียรเจ้าของบ่ฮอดบ่ถึง ก็เฮ็ดบุญกุศลให้มันได้หลายๆ บุคคลใดคิดว่าเจ้าของยังมีเหื่อ ยังมีแฮง ยังมีสติปัญญา อยากภาวนาออกจากกองทุกข์ เห็นว่าการเกิดบ่อยๆ เป็นทุกข์ร่ำไป เกิดชาติใดก็ทุกข์ เกิดชาติใดก็ทุกข์ เกิดชาติใดเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี เป็นพระราชา เป็นจักรพรรดิ สุดท้ายก็ต้องทุกข์คือเก่า อยากออกจากกองทุกข์ อยากออกจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็ต้องไปปฏิบัติขัดเกลาเจ้าของ เพื่อละอัตตาตัวตน ละทิฏฐิมานะ ละความโลภ ความโกรธ ความหลงของเจ้าของออกจากหัวใจเจ้าของให้มันได้ เฮามามื้อนี้เฮาก็ได้มาละ ละอิหยัง ละความยึดถือเจ้าของ เฮามีความเพียรความพยายามแล้ว บ่เห็นว่าเจ้าของเมื่อย บ่เห็นว่าผู้นั้นผู้นี้ อันนั้น มาละความยึดถือเจ้าของนี่ล่ะ เฮาออกมาแล้ว เฮ็ด มาละ มายึด มาถือเจ้าของ หั่นล่ะ เฮ็ดให้มันได้ ความโลภ ความโกรธ ความหลงในหัวใจเฮา เฮาก็ค่อยๆ สละออก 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 นั่นล่ะ บ่มีหยังดอก เกิดมาเป็นคน หน้าที่เฮา เฮาโง่เด้ เกิดมาแล้ว เกิดมาแล้วก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดหยัง เฮ็ดคุณงามความดี ผู้ใดบอกว่ามันจะเกิดมาโง่ เกิดมาเป็นคน เกิดมาเป็นคนแล้วก็ต้องเกิดต่อไป เกิดต่อไป เกิดต่อไป คันบ่อยากมาเกิดก็ต้องเฮ็ด มาสละยึดถือโต ยึดถือตนเจ้าของ มาสละความโลภ ความโกรธ ความหลงออกจากหัวใจเจ้าของ เพื่อหยัง เพื่อการเวียนว่ายตายเกิดในภพในชาตินี่มันสิได้น้อยลง การเวียนว่ายตายเกิดในเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรก มันก็สิได้บ่ได้ไปเกิด บุคคลใดเพียรทำคุณงามความดี บุคคลใดมีความพยายามในการตั้งมั่น ในการเจริญภาวนา เขาย่อมมีการเวียนว่ายตายเกิดในสวรรค์และมนุษย์ บ่ตกต่ำกว่านี้ เฮาอยากตกต่ำอยู่บ่ เกิดมาแล้วบ่ตกต่ำดอก เพราะหยัง เพราะว่าหยัง เพราะเฮาได้มาพ้อพระพุทธ พ้อพระธรรม พ้อพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าบอกว่าอันนี้ควร อันนี้บ่ควร เฮาสามารถแยกแยะดีชั่วได้ พากันเฮ็ด ซ้ำครูบายังมีเหื่อมีแฮง ซ้ำครูบายังพาเฮ็ดพาทำได้ ครูบาบ่ฮู้ดอกว่าครูบาสิอยู่พาเฮ็ดพาทำได้ตอนไปฮอดมื้อใด อิหยังก็บ่แน่ อิหยังก็บ่นอน ซ้ำครูบายังมีเหื่อมีแฮง พาเฮาเฮ็ด พาเฮาทำ พาเฮาสร้างได้อยู่ มันบ่แน่เด้ ความตาย หายใจออกบ่หายใจเข้าก็ตาย หายใจเข้าบ่หายใจออกก็ตายแล้ว ความตายมันอยู่นี่ บ่ได้อยู่บ่ไกล ซ้ำมีโอกาส มีผู้พาเฮ็ด ผู้พาทำ ผู้พาบอก ผู้พาสอน ติดหยังขัดหยัง ครูบายังพาเฮ็ดพาทำได้ ซ้ำยังมีเวลา ไทเฮาก็เฮ็ดเอา ครูบาเป็นได้แค่ผู้บอก ผู้ชี้ ผู้สอน ครูบาพาเฮ็ดพาทำได้แต่บางสิ่งบางอย่าง บางอย่างไทเฮาก็ต้องเฮ็ดเอา เพียรเอา ทำเอา อันใดที่คิดว่าดี อันใดที่คิดว่าเหมาะ อันใดที่คิดว่าควรกับเจ้าของ เฮ็ดให้มันมาก เจริญให้มันมาก วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ บุญกุศลที่เจ้าของเคยเฮ็ดมาตั้งแต่มื้อนั้นกับมื้อนี้ บาปอกุศลที่เฮ็ดมาแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ อันใดมันน้อย อันใดมันหลายกว่ากัน คันบาปหลายกว่าก็ให้มีความเพียรพยายามเฮ็ดคุณงามความดีให้มันเพิ่มขึ้น คันฮู้ว่าบุญกุศลเจ้าของหลายแล้ว ก็ตั้งมั่นในคุณงามความดีของเจ้าของ ในหัวจิตหัวใจเจ้าของไว้ให้มันได้ บุคคลใดตายไปแล้วย่อมไปสู่ความเป็นธรรม เป็นธรรมจั่งใด ยุติธรรม ตายไปแล้วไปที่ชอบที่ชอบ เฮาชอบเฮ็ดคุณงามความดี เฮาชอบเฮ็ดบุญกุศล บุญกุศลก็มาหล่อเลี้ยงชีวิตเฮาไปอยู่สุคติโลกสวรรค์ บุคคลใดชอบกินเหล้าเมายา บุคคลใดชอบสำมะเลเทเมา บุคคลใดชอบไปมาล่องมาลอยตามอำเภอใจ เฮ็ดผิดศีล บ่ปฏิบัติตามสิ่งที่ควรจะปฏิบัติ บุคคลนั้นก็ย่อมตายไป เขาก็ย่อมไปสู่อบาย ผิดศีลข้อหนึ่ง ฆ่าสัตว์ เขาก็ไปสู่กรรมของความเป็นฆ่าสัตว์ก็ไปสู่นรกขุมที่ 1 ขุมที่ 2 ขุมที่ 3 ขุมที่ 4 ขุมที่ 5 ตามแต่พระพุทธเจ้าบอกไว้แล้ว กำหนดไว้ให้แล้ว เหลือแต่ที่ชอบที่ชอบไผมัน เฮาเป็นคนที่เคยเข้าวัดเข้าวา ฟังเทศน์ฟังธรรม อันใดควรเฮ็ด อันใดบ่ควรเฮ็ด อันใดควรเจริญ เฮาก็เฮ็ดเอา บางครั้งผิดพลาดเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นนี่ล่ะ การมาใช้กรรมให้เขา การมาใช้ชีวิต การเอาคุณงามความดี เพิ่นบอกว่าขยะ เคยเห็นขยะบ่ เขาเอาไฟเผาขยะ เขาก็ยังเผาได้ แนวบ่ดี แนวเป็นขยะ แนวเป็นของปฏิกูล เอาไฟฮ้อนๆ เผามันยังเบิด เฮาคือกัน ใช้ความเพียรแผดเผาความบ่ดีในหัวจิตหัวใจ อันใดที่เฮาเคยพลาด อันใดที่เฮาเคยพลั้ง อันใดที่เฮาเฮ็ดบ่ดี นี่แหละ ใช้ความเพียรในการแผดเผามัน ความเพียรของการเดินจงกรม ความเพียรในการนั่งสมาธิ ความเพียรในการภาวนา เอาไปแผดเผากรรมชั่ว เอาไปแผดเผาแนวบ่ดี ให้มันมลายหายสูญไป เป็นหยังเพิ่นคือต้องเฮ็ดความเพียร เพราะว่าเพื่อขัดเกลาสิ่งที่บ่ดี ขัดเอาขยะในหัวใจเจ้าของออกให้มันเบิด เอาความโลภ ความโกรธ ความหลงเบิดออกไปจากหัวใจ อิหยังเฮ็ดได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าความเพียรในคุณงามความดีนี่ล่ะ สามารถแผดเผาขยะในหัวใจเฮาได้ นั่นล่ะ ขยะทางโลกมนุษย์เอาหยัง เอาไฟ ไฟฮ้อนๆ เผามันก็เบิดได้ มันก็หายไปได้ มันก็มลายหายสูญไปได้ ความเพียรในการเฮ็ดคุณงามความดีก็ย่อมไปแผดเผาสิ่งสกปรกโสโครกในหัวใจเฮาได้คือกัน นั่นล่ะ ให้พากันเพียรเฮ็ดเพียรทำเพียรสร้าง แล้วมื้อหนึ่งชีวิตเฮาสิดีเอง แล้วมื้อหนึ่งเฮาสิขอบคุณพระพุทธศาสนา แล้วมื้อหนึ่งเฮาสิขอบคุณเจ้าของที่ตั้งมั่นในคุณงามความดี ที่ตั้งมั่นในศีลภาวนา ที่ตั้งมั่นในบุญกุศล นี่ล่ะ มื้อหนึ่งเฮาสิขอบคุณเจ้าของที่บ่ละสิ่งเหล่านี้ เฮาสิดีใจที่เจ้าของบ่ละคุณงามความดี มื้อนี้เฮามาเฮ็ดเริ่มต้น มื้อนี้ถือว่าเหมือนคืนแรก ก็พากันตั้งจิตอธิษฐาน บุญมันเกิดแต่มื้อเช้านี่แหล้ว ก่อนหลับก่อนนอนก็แผ่เมตตา สาธุเด้อ บุญอันใดที่ผู้ข้าเคยเฮ็ดเคยทำเคยสร้าง บุญอันใดที่ผู้ข้าเคยทำเคยระลึกได้ก็ดี ระลึกบ่ได้ก็ดี ตั้งแต่อดีตจนถึงชาติปัจจุบัน ขอมาหล่อเลี้ยงชีวิตผู้ข้า ขอให้ผู้ข้ามีสติปัญญา เฉลียวฉลาดออกจากกองทุกข์กองโทษอันนี้ ขอให้ผู้ข้าจะหยิบจะจับอิหยังก็ขอให้ผู้ข้าสมความมุ่งมาดปรารถนา แก้วแหวนเงินทองอันใดที่ผู้ข้าปรารถนาก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนา เมื่อเหลือกินเหลือใช้เหลืออยากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้ว ขอบุญกุศลนั้นผู้ข้าสิเอามากำเกื้อกูลพระพุทธศาสนา นั่นล่ะ อธิษฐานเอาเพื่อหยัง เพื่อเจ้าของ นั่นล่ะ เพื่อให้สิ่งเหล่านี้มาหล่อเลี้ยงชีวิต บางเทื่อเฮ็ดแต่บุญเฮ็ดแต่กุศล เฮ็ดแต่บุญเฮ็ดแต่กุศล บ่เคยบอกว่าสิเอาบุญกุศลไปเฮ็ดหยัง เฮาบอกว่าเอาบุญกุศล ขอสาธุเด้อ บุญกุศลที่ผู้ข้าเคยเฮ็ดเคยทำเคยสร้างแล้ว ขอให้กลับมา ขอให้โง่ ขอให้โค้งกลับมา มาหล่อเลี้ยงชีวิตผู้ข้า ให้ชีวิตผู้ข้าราบรื่น การงานครอบครัวของผู้ข้าก็ขอให้ราบรื่น การเงินก็ขอให้ราบรื่น เมื่อมีเงินมีทอง เมื่อชีวิตผู้ข้าสมบูรณ์แล้ว ผู้ข้าก็สิมีเงินเหลือกินเหลือใช้แล้ว ผู้ข้าสิเอามาเกื้อกูลพระพุทธศาสนา คันอธิษฐานจั่งซี้ดูเข้าดูเข้า จักมื้อหนึ่งเฮาสิหยิบสิจับอิหยังก็เป็นเงินเป็นทอง สิเฮ็ดหยังก็สิได้มาหล่อเลี้ยงพระพุทธศาสนา ถึงบ่เป็นเงินเป็นทองก็เป็นเหื่อเป็นแฮง เป็นสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ได้มาเฮ็ดนำวัดนำวา ได้มาเฮ็ดความเพียร ได้มาเฮ็ดบุญ ได้เฮ็ดกุศลนั่นล่ะ นั่นล่ะ เฮ็ดไว้เด้อ เอาส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ มื้อละนิดมื้อละหน่อย เดี๋ยวมื้ออื่นบ่มีแนวเว้าสู่ฟังเด้ นั่นล่ะ เฮ็ดเอาเด้อ ครูบามีความฮัก มีความปรารถนาดีต่อซุคนจั่งพามา มาเพื่อหยัง มาเพื่อให้ไทเฮาได้มีโอกาส ได้โอกาสได้ยินได้ฟัง บางเทื่อไปวัดกะครูบาก็ใช้แต่เวียกเว้ย เดี๋ยวก็ใช้ล้างถ้วย เดี๋ยวก็ใช้ผูกผ้า คันบ่มาจั่งซี้ก็บ่ได้ฟังเทศน์ แม่นบ่ ก็บ่ฮู้ว่าครูบาเทศน์อิหยังให้คนฟัง เอ๊ะ เป็นหยังไทกรุงเทพฯมาหาครูบา เขาเจ้ามาหาเฮ็ดหยัง ว่า เป็นหยังซุมครูซุมนายซุมอัยการเขาเจ้า เป็นหยังเขาเจ้าคือมาหาครูบา เขาเจ้าก็มาฟังเทศน์นี่ล่ะ ครูบาบ่มีแนวอื่นให้เขาเด้ บอกเลขก็บ่แม่น บอกตำหน้าตำหลังอยู่ นะ บอกได้แนวเดียวล่ะที่มันเป็นสัจจะความจริง สัจธรรมความจริง ครูบาบอกเรื่องนี้ล่ะ เรื่องดีที่ดีที่สุด ครูบาสามารถชี้ทุกข์ชี้โทษ ครูบาสามารถชี้ทางออกจากกองทุกข์กองโทษให้คนได้ นี่คือสิ่งที่ครูบาเว้าแล้วบ่มีเสื่อมสลาย ครูบาเว้าแล้วมันเป็นสัจจะวาจา เป็นความจริงอันประเสริฐ ครูบาตรัสออกมา ครูบาเว้าออกมา พระพุทธเจ้าตรัสออกมา ครูบานำมาเว้า มาถ่าย มาทอดบอกสอนไทเฮาต่อ นี่แหละคือความจริงอันประเสริฐที่บ่มีวันแปรเปลี่ยน เว้าแล้วคือความจริง ตราบมื้อนี้ไปหามื้อตาย ครูบาเว้าแต่ความจริง ครูบาเป็นห่วงไทเฮา ครูบาถึงบอกว่าไทเฮาน่ะ ครูบาสิเขียน ครูบาเคยบอกไว้ ดินหรือน้ำ ไฟหรือลมที่ชมอยู่ หลงหรือรู้ที่ทำอยู่เป็นประจำ ถูกหรือผิด ดีหรือชั่วให้น้อมนำ ก่อนจะค่ำคลำทางพระนิพพาน ว่าสุดท้ายปลายทางครูบาบ่ได้พาแต่ไทเฮาเอาแต่บุญเอาแต่กุศล ครูบาเกิดมาภพนี้ชาตินี้ ครูบาอยากได้มรรคได้ผลไปสู่หัวใจไทเฮา ครูบาถึงพาไทเฮาเฮ็ดไทเฮาสร้าง เมื่อยปานใดครูบาก็พาเฮ็ด เมื่อยล้าแค่ไหนครูบาก็พาไทเฮาทำ เพราะว่าครูบาเห็นไทเฮามีความสงสาร มีความเมตตา อยากให้ไทเฮาออกจากกองทุกข์กองโทษ ครูบาถึงพาเฮ็ดพาทำพาสร้าง บ่อยากให้ไทเฮาหลง คนกินสัตว์ สัตว์กินพืชยืดชีวิต พืชมีสิทธิ์กินดินสิ้นสงสัย วัฏจักรเวียนมาน่าสนใจ ผลสุดท้ายพื้นดินก็กินคน สุดท้ายเฮาบ่เหลือหยัง สุดท้ายเฮาก็เป็นขี้เถ้ากองเอาเหยาะอยู่ บ่จากต่างจากด้นฟืนด้นไฟ สุดท้ายปลายทางเอาให้มันได้ เอาคุณงามความดีให้มันได้ เอาบุญกุศลให้มันได้ ก่อนที่เฮาจะละจากโลกนี้ไป บ่มีหยัง ฝากไว้ สุดท้ายปลายทาง จงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อปฏิบัติธรรม แล้วให้ธรรมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วสุดท้ายชีวิตเฮามันสิได้เป็นธรรม อยู่อย่างเป็นธรรม ให้หัวใจเป็นธรรม การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นธรรม นั่นล่ะ สุดท้ายปลายทางแล้ว ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำเอา ซ้ำยังมีผู้พาเฮ็ดพาทำ นั่นล่ะ ครูบาบอกได้ ทำ ครูบาบอกได้ สอนได้ แต่ว่าเรื่องเฮ็ดเรื่องทำ ขึ้นอยู่กับศรัทธา ขึ้นอยู่กับหัวใจของเฮาที่กล้าแกร่ง ขึ้นอยู่กับความมุมานะอุตสาหะของไทเฮาสิเฮ็ดเอา ครูบาบอกได้ซื่อๆ แนวใดไทเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเอา มื้อนี้ก็ขอโมทนาบุญนำ ตั้งแต่พาเฮ็ดพาสร้างเจดีย์แล้ว ครูบาปรารถนาจั่งซี้ เมื่อครั้งหนึ่งครูบาปรารถนาให้ไทเฮาได้มรรคได้ผล ถ้ามื้อหนึ่งครูบาส่งไทเฮาบ่ฮอดมรรคฮอดผล ก็สาธุเด้อ ขอบุญกุศลที่ไทเฮาได้เคยเฮ็ดเคยสร้างในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เคยร่วมสร้างกับครูบา ระลึกได้ก็ดี ระลึกบ่ได้ก็ดี ขอให้บุญกุศลที่ไทเฮาได้เฮ็ดได้สร้าง ขอให้ไทเฮาได้ไปจุติบนโลกสวรรค์ ครูบาปรารถนาแบบนี้ ถึงเฮาบ่ได้เห็นมีดวงตาเห็นธรรมในปัจจุบันชาตินี้ เมื่อเฮาไปจุติบนโลกสวรรค์ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้ามาแสดงพระธรรมเทศนาใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ 7 วัน 7 คืน ก็ขอให้ไทเฮาได้มีโอกาสได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วครูบาขออุทิศส่วนบุญกุศลที่ผู้ข้าเคยเฮ็ดเคยทำเคยสร้างไปเนื้อเป็นแฮงหนุนแฮงผลักให้ไทเฮา ได้มีโอกาสดวงตาเห็นธรรมต่อหน้าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเป็นโสดาก็ดี สกทาคา นาคาก็ดี พระสกทาคา พระอนาคาก็ดี หรือจะได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ต่อหน้าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ในกาลนั้นครูบาก็ขออนุโมทนาส่งนำ แต่ว่าจากมื้อนี้เป็นต้นไปครูบาตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากส่งไทเฮาให้ได้ฮอดมรรค ให้ได้ฮอดผล ให้ได้เป็นโสดา สกทาคา พระอนาคา หรือแม้แต่พระอรหันต์ก็ได้ สุดแต่กำลังที่ไทเฮาสิมีความเพียร ความเฮ็ด ความสร้างเอา นั่นล่ะ ครูบามีความปรารถนาส่ำนี้ ครูบาถึงสร้างสวนธรรมส่องใจขึ้นมา บ่ได้มีปรารถนาแนวอื่น บ่ได้ให้เป็นหม่องถวายสังฆทานอย่างเดียว บ่ได้เป็นหม่องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอย่างเดียว ครูบาอยากเป็นหม่องชี้มรรคชี้ผล ชี้ทางออกจากกองทุกข์กองโทษ ชี้ทางออกจากวัฏสงสาร ชี้ทางออกจากความทุกข์ทรมานในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันนี้ วัฏสงสารนี้เกิดบ่อยๆ เป็นทุกข์ร่ำไป เกิดเป็นหยังก็ทุกข์ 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 จนพระพุทธเจ้าบอกว่า มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ มีแต่ทุกข์ที่ดับไป พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าโลกใบนี้มีแต่กองทุกข์ บุคคลไหนมองโลกว่านี่มีความสุข มีความเพลิดเพลิน มีความม่วนความซื่นอยู่ บุคคลนั้นเป็นบุคคลหลงโลก บุคคลหลงโลกก็ต้องเวียนตายเปลี่ยนเกิดอยู่ในโลก บุคคลใดเห็นแสงสีดนตรีเป็นว่าของม่วนของยิน ตายไปเขาก็ไปเกิดเป็นแมงเม่า เห็นแสง เห็นแสงมันก็บินเข้าไปหา แม้แต่นั้นจะเป็นแสงไฟมันก็บินเข้าไป เพราะว่ามันคิดว่าแสงสีมันเป็นเรื่องม่วนเรื่องยิน เห็นบ่ แมงเม่าบินเข้ากองไฟ ซุมเป็นแมงเม่ามันเป็นไผติ ก็เป็นคนที่เคยม่วนเคยยินในแสงสีเสียงทางโลกนี่แหละ ตายไปไปเกิดเป็นแมงเม่า ว่าแต่เห็นแสง แม้จะเป็นแสงไฟ แม้แต่ตัวต้องตายบินเข้ากองไฟ มันก็ยังต้องบินเข้า หั่นล่ะ เพราะว่าหยัง เพราะมันหลงโลก เฮาปฏิบัติเพื่อให้มันหลงโลก เพื่อบ่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดคู่กับโลก บ่หลงในความโลภ บ่หลงในความโกรธ บ่หลงในความโลภโกรธหลง บ่หลงในความสุขความทุกข์ บ่หลงในความพอใจบ่พอใจเจ้าของ มีสติตั้งมั่น นั่นล่ะ อย่าหลงโลก นั่นล่ะ เป้าหมายของครูบาสร้างสวนธรรมส่องใจขึ้นมา ก็เพื่อชี้ทางมรรค ชี้ทางผล ชี้ทางออกจากกองทุกข์กองโทษ ชี้ทางออกจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี่ล่ะ ไทเฮาฮู้แล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้วก็มาตั้งใจเฮ็ดเอา ทำเอาบุญกุศลนำครูบา โอกาสน้อยนักน้อยหนาจะได้เกิดพ้อมาพ้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นั่นล่ะ เมื่อพ้อแล้วอย่าเสียโอกาส เพิ่นว่าการเกิดเป็นคน เพิ่นว่าเป็นยากแสนยาก การเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เกิดมาเป็นยากแสนยาก การจะได้เกิดมาพ้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ การเกิดจะได้มาพ้อพระธรรมคำสอนของพระเจ้าแฮ่งยาก บัดนี้เฮาได้พ้อพระธรรมคำสอนของพระเจ้า เฮาได้ฮู้ทางออกจากกองทุกข์กองโทษแล้ว ให้พากันเร่งปฏิบัติ ให้พากันเฮ็ด ให้พากันทำ ให้พากันสร้างเอา หั่นล่ะ เนาะ